สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงบัญชีที่ถูกปิดใช้งานนะคะ แล้วก็บัญชีที่โดน Hack นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของบัญชีที่ถูกปิดใช้งานก่อนนะคะ ถ้ากรณีที่คุณเนี่ยโดนปิดบัญชีใช้งานนะคะเราไม่สามารถที่จะ login เข้าไปได้นะคะให้เราเนี่ยเข้ามาลิงก์ที่เป็นศูนย์ช่วยเหลือนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เนี่ยเอาไว้ในใต้คำอธิบายของคลิปนะคะพอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะเจอ เอ่อเมนูต่างๆนะคะก็คือบัญชีผู้ใช้ถูกปิดใช้งานนะคะบัญชีผู้ใช้ของฉันถูกปิดใช้งาน login ไม่ได้เข้ามาไม่ได้นะคะหรือกรณีที่ เราเนี่ยต้องการที่จะแจ้งให้เพื่อนของเรานะคะที่เพื่อนของเราเนี่ยโดนปิดใช้งานไปก็ให้เลือกในส่วนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ อ่ะพอเรากดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีคำอธิบายนะคะว่าเออทำไมถึงบัญชีของคุณเนี่ยถึงได้ถูกปิดใช้งานนะคะมันก็จะบอกว่าคือกรณีที่ถูกปิดใช้งานเนี่ยมันก็จะมีที่ไม่ปฏิบัติตามนโยบายของกฎชุมชนใน Facebook นะคะก็คือโพสต์เนื้อหาที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงของ Facebook นะคะเช่น ภาพโป๊เปลือยอนาจารต่างๆหรือ คลิปวิดีโอที่เป็นภาพยนตร์นะคะที่มีลิขสิทธิ์แรงๆแล้วมีคนแจ้งเตือนขึ้นมานะคะใช้ชื่อปลอมแอบอ้างเป็นผู้อื่นนะคะแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมพวกนี้โดนปิดหมดนะคะซึ่ง ในเว็บนี้เนี่ยเขาก็จะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในกรณีที่ ให้ขยายความนะคะอ่ะมาดูอันแรกนะคะก็คือโพสต์เนื้อหาที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงของ Facebook นะคะก็คือการให้ร้ายภาพภาพโป๊เปลือยคลิปวิดีโอนะคะความรุนแรงเหตุฆ่ากันยาเสพติดอะไรพวกนี้นะคะก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยโดนปิด Facebook ไปได้นะคะมามาดูกรณีที่สองนะคะซึ่ง เป็นกรณีที่โดนปิดกันไปเยอะมากก็คือใช้ชื่อปลอมนะคะโดยสร้าง Account อื่นขึ้นมานะคะไม่ได้ใช้รูปตัวเองในการใช้งานหรือเอารูปคนอื่นเนี่ยมาเป็น รูป ของเราเองนะคะโดยที่มีผู้ร้องเรียนนะคะซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีตัวจริงเนี่ยเขาไปแจ้งสมมติว่าเราเอารูปเพื่อนมานะคะมาใส่แบบเหมือนเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ้าตัวเขามาเห็นเนี่ยเขาเลย report ไปแล้วก็โดนปิดนะคะส่วน เคสที่สามนะคะอันนี้เนี่ยโดนหนักสุดนะคะก็คือว่าใช้ชื่อตัวเองเนี่ยมากกว่าหนึ่งบัญชีนะคะกรณีที่ซ้ำกันมันจะเช็คจากเบอร์โทรศัพท์นะคะอย่างเคสล่าสุดเนี่ยที่มาปรึกษาเนี่ยดันไปใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันในการสร้างบัญชีขึ้นมาสองบัญชีนะคะก็คือเรียกได้ว่าผิดกฎชุมชนนะคะกรณีพวกนี้เนี่ยยากมากที่จะกู้บัญชีกลับคืนมาได้นะคะก็แนะนำให้ สร้างบัญชีขึ้นมาใหม่ และก็ใช้รูปของตัวเองนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีบัญชี Facebook เนี่ยหลาย Account ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย Facebook เนี่ย เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยมันไม่ได้ซีเรียสมากในการที่เราจะสมัคร Facebook หลาย Account นะคะ ขอแค่มีอีเมล address ที่ต่างกันในการสมัครก็พอ แต่เดี๋ยวนี้มันตรวจมากกว่านั้นก็คือเรา มันจะให้เราเนี่ย สมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ หรือแนบเบอร์โทรศัพท์ไปนะคะ แล้วก็อาจจะใส่อีเมลไปเพื่อความปลอดภัยนะคะ โพสต์หรือแชร์ถี่ๆมากเกินไป พวกที่แชร์ลงกลุ่มบ่อยๆเนี่ยนะคะ มีสิทธิ์ที่ก็จะโดนปิด Account ได้เหมือนกัน หรือตอนที่สมัครเนี่ยไม่ได้ยืนยันตัวตนผ่านอีเมล หรือยืนยันตัวตนผ่าน เอ่อ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่มันจะส่งรหัสเป็น โอ ที พี มาให้ยืนยันตัวตน ซึ่งเคสที่ผิด พวกนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่ส่งคำร้องขอให้ตรวจสอบเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ผ่านนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในกฎชุมชนเต็มๆนะคะ เพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่า เอ่อ ใช้ชื่อบัญชีหรือใช้ชื่อปลอม หรือใช้รูปคนอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหานะคะ อ่ะ กลับมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในเคส เอ่อ สมัครหลาย Account หรืออะไรเงี้ย แล้วมันเข้าไม่ได้จริงๆเนี่ยนะคะ เขาก็มีช่องทางให้คุณเนี่ยแจ้งไปนะคะ ก็คือแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเข้าสู่ระบบนะคะ อ่า คลิกตรงนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากคลิกแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็จะให้คุณเนี่ยทำการกรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่เราเนี่ยเคยได้สมัคร Facebook เอาไว้นะคะ มันก็จะส่งไป นะคะ ที่อีเมลเนี่ยที่เรา สมัคร Facebook ไว้ตั้งแต่แรก หรือถ้าเกิดคุณกรอกเบอร์โทรนะคะ มันก็จะส่งรหัสเนี่ยไปทางเบอร์โทรที่คุณเนี่ยสมัครไว้ตั้งแต่แรก เพื่อที่จะทำการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่นะคะ เดี๋ยวมันจะให้ทำการรีเซ็ตรหัสผ่าน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีการกู้ บัญชีอย่างง่ายๆที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ไปแล้วเนี่ยมันไม่ยอมให้คุณ หรือมันไม่ยอมให้คุณกู้รหัสขึ้นมาเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยอาจจะต้องทำผิดบัญชี เอ่อ ทำผิดกฎนะคะ ข้อใดข้อหนึ่งนะคะ นอกจากนี้นะคะ กรณีที่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ login นะคะ หรือระบุตัวตนผ่านอีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ได้ เพราะว่ามันโดนบล็อกไปเมื่อเนื่องจากเนี่ย Facebook เนี่ยระบบเนี่ยมันถูกจับว่าคุณเนี่ยทำผิดกฎของเขานะคะ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งในการกู้คืนก็คือในการยืนยันบัตรประชาชน ซึ่งจะต้องมาในส่วนของการช่วยเหลือนะคะ Help Contact นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะคะไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เขียนชื่อนะคะ นามสกุล แล้วก็ที่อยู่อีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ที่เราเนี่ยเคยได้ใช้สมัครวันเดือนปีเกิด แล้วก็แนบนะคะ บัตรประชาชนลงไปนะคะ เพื่อที่จะยืนยันตัวตนนะคะ เขาก็จะมี เวลาระยะเวลาเนี่ยในการพิจารณา ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ Facebook นะคะว่าเขาเนี่ยจะกลับคืนสถานะให้คุณไหม เพราะว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีเอ่อ account บัญชีหลาย account ที่ถูกปิดไปเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้กลับมาก็อาจจะต้องทำใจนะคะแล้วก็สมัคร ยืนยันหรือสมัคร Facebook ใหม่ ซึ่งให้เราเนี่ยใช้รูปประจำตัวของเรานะคะแล้วก็ไม่มีการใช้งานที่มัน เอ่อผิดปกติ เช่นแชร์เยอะๆนะคะหรือโพสต์ภาพหรือโพสต์คลิปวิดีโอที่มันผิด ผิดกฎนะคะ ดังนั้นเนี่ย มันมันมีหลายเคสนะคะที่ส่งข้อความมาเกี่ยวกับบัญชีโดนปิดเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่พ้นเคสที่ เอ่อ ใช้บัญชีปลอมหรือใช้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยสมัครหลาย account นะคะ หรือไปโพสต์คลิปวิดีโอที่มันผิดกฎชุมชนนะคะ อย่างล่าสุดนี้ที่โดนไปก็คือไปโพสต์คลิปหนังนะคะ ก็โดนปิดไปเลยนะคะสองรอบดีดออกเลยไม่ต้องอุทธรณ์เลยนะคะอย่างนั้น ยังไงก็เวลาที่ใช้ Facebook นะคะพยายามที่จะพยายามสร้างตัวตนที่เป็นของเราจริงๆนะคะแล้วก็สิ่งที่ควรจดจำก็คือหนึ่งอีเมลนะคะหนึ่งเบอร์โทรต่อหนึ่งบัญชีนะคะและไม่ควรใช้ภาพที่มันไม่ใช่ภาพคนนะนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะง่ายหน่อย โอเคยังไงถ้าเกิดเราทราบเกี่ยวกับกฎในการปฏิบัติตามกฎชุมชนต่างๆแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่โดนข้อหาในการที่โดนปิด Account ของ Facebook นะคะ เพื่อป้องกันเวลาที่เราเนี่ยสมัคร Facebook ด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะก็คือไม่ได้มีอีเมล address ตั้งแต่แรกนะคะเราแนะนำให้คุณเนี่ยผูกบัญชีกับอีเมลไว้ด้วยนะคะเพื่อป้องกันนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราเนี่ยไปที่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็เลือกตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของเอ่อ ตั้งค่าบัญชีทั่วไปนะคะตรงข้อมูลการติดต่อเนี่ยนะคะเราจะสามารถเพิ่มเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ หรือเพิ่มอีเมลไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะกดเพิ่มนะคะอ่ะป้อนอีเมลใหม่สมมุติว่าเราจะต้องการใช้อีเมลนี้นะคะกดเพิ่ม อ่ะเลือกนะคะว่า รับรหัสที่ส่งไปยังอีเมลของคุณ หลังจากที่เรากดแล้วใช่ไหมคะมันก็จะส่งรหัสเนี่ยเข้าไปในอีเมลอันเก่าของคุณนะคะเราก็สามารถที่จะเพิ่มอีเมลใหม่เข้าไปได้หรือกรณีที่คุณเนี่ยเลือกยืนยันนะคะในส่วนของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันก็จะส่งรหัส โอ ที พี เนี่ยเข้าไปนะคะให้คุณเนี่ย ยืนยันตัวตนว่าคุณเนี่ยได้ทำการเพิ่มอีเมลใหม่ไปนะคะ ผ่านเบอร์โทรศัพท์หรือผ่านอีเมลเก่าที่เราได้ผูกไว้ประมาณนี้ นอกจากนี้นะคะ กรณีที่คุณบัญชีของคุณเนี่ยเข้าไม่ได้เพราะถูก Hack นะคะ ซึ่งคุณมั่นใจว่าถูก Hack ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาที่เราสมัคร Facebook นะคะ เราควรจะตั้งบัญชีนะคะ ป้องกัน สอง ระดับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีการเข้าถึงจากเบราว์เซอร์อื่น หรือคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น หรือโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นนะคะ มันเนี่ยจะให้คุณเนี่ยยืนยันตัวตนนะคะ ด้วยการส่งรหัส โอ ที พี ขึ้นมา ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีการใช้ Facebook ตัวนี้ login ในอุปกรณ์เครื่องใหม่นะคะ นี่คือการป้องกัน สอง ระดับก็จะคล้ายๆ Gmail นะคะ ของ Facebook ก็ตั้งได้เหมือนกัน แต่ว่าคุณจะต้องผูกเบอร์เบอร์โทรไว้ ถ้ากรณีที่เอ่อ Facebook ของคุณถูก Hack นะคะเอ่อคุณเนี่ยสามารถเข้าไปนะคะในในส่วนของบัญชีผู้ใช้ที่ถูก Hack นะคะ แล้วก็กดไปที่หน้านี้นะคะ สังสังเกต ยู อาร์ แอล นะคะ มันจะขึ้นคำว่า facebook ดอท คอม สแลช แฮก นะคะ แล้วก็บัญชีของฉันเนี่ยตกอยู่ในอันตราย แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลเนี่ยให้เขาเช็คนะคะ ว่าเอ่อ Facebook ของคุณเนี่ยโดน Hack จริงๆ มันก็เขาตรวจสอบแล้วเนี่ยเขาก็จะคืนสถานะค่าให้นะคะอ่าสำหรับใครนะคะที่เจอปัญหาเกี่ยวกับ Facebook ในการที่เข้า Facebook ไม่ได้ กู้ Facebook คืนไม่ได้ จำรหัสผ่านไม่ได้ ก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะคะ ยังไงคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากกด Subscribe ช่อง Animate ด้วยค่ะ